ว่าเหล็กไหลนี้คือเหล็กไหลน้ำหนึ่งอย่างแท้จริง เพราะเหล็กไหลจันทรานะครับผมก่อนที่จะเป็นของแข็งนั้นได้เคยเป็นของเหลวมาก่อน และเป็นไปตามกาลเวลาครับ เมื่อกาลเวลาล่วงเลยไปแล้วจะทำให้เหล็กไหลกลายเป็นของแข็งในที่สุด ที่สำคัญคือจะมีสีสันวรรณะที่เปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลา เพราะเป็นเหล็กไหลที่มีชีวิต มีจิตวิญญาณของเทพพรหมฤาษีสถิตอยู่นั่นเองครับ และสามารถที่จะเจริญงอกงามและเติบโตเองได้ด้วย เหล็กไหลชนิดนี้นะครับ กินน้ำผึ้งเป็นอาหาร ถ้าคนไหนบอกไม่กิน แปลว่าผู้นั้นยังไม่ได้สัมผัสถึงเหล็กไหลนี้อย่างแท้จริง การเสพหรือการกินน้ำผึ้งนั้นนะครับ คือการเสพทางทิพยาน ต้องเป็นผู้ที่มีญาณรู้เห็นเท่านั้น เช่นญาณทัศนะเป็นต้น ซึ่งจะต้องทำการบูชา และจะต้องบูชาด้วยน้ำผึ้งอย่างดีนะครับ ผมจึงจะทำให้เกิดความสำเร็จต่างๆได้ เหล็กไหลจันทราหรือเหล็กไหลเจ็ดสีนั้นนะครับ จะให้คุณทางคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัย ให้คุณทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ เรียกเงินเรียกทองเข้ามา มีโชคมีลาภ ให้คุณทางด้านการป้องกันพูดผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำทั้งปวง ให้คุณทางด้านสติปัญญา ซึ่งเหล็กไหลจันทรานั้นจะช่วยให้เรามีความจำที่ดียิ่งขึ้น มีจิตใจที่สงบเยือกเย็น เพราะได้รับพลังงานเย็นจากเหล็กไหลจันทรานั่นเองครับ และเหล็กไหลจันทราสามารถที่จะปรับสมดุลของอารมณ์และความคิดของผู้ที่บูชาได้ ซึ่งจะทำให้ความคิดนั้นเป็นไปในทางบวก รู้สึกสบายกายและสบายใจ ให้คุณทางด้านร่างกาย สามารถที่จะรักษาบาดแผลและห้ามเลือดได้ นอกจากนี้นะครับ เหล็กไหลจันทรายังมี